มะเดื่อฝรั่งคุโรมิสุของเรา ติดตาต่ออุทุมพร ไม่ใช่ติดตาเสียบกิ่งเสียบกิ่งนี่จ้ะ เสียบกิ่งแค่สองตานะจ๊ะขึ้นมากิ่งสั้นๆ จากกิ่งสั้นๆ ยาวเมตรกว่าแล้วจ้ะ อันนี้เสียบกิ่งได้ประมาณ ห้าเดือนแล้วเด้อนี่ สูงได้เมตรกว่า แต่ว่านางไม่แตกกิ่งข้างเนี่ย ตัดยอดไปเสียบต้นใหม่ขยายดีบ่น้อยอดอบอวบเนี่ยบืด ลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ เป็นตะแซบเด้บาดเนี่ย ติดลูกมาแค่หน่วยเดียวนะจ๊ะ นางน่าจะไปเลี้ยงใบมากกว่านี่ ติดมาแค่หน่วยเดียว ติดมาแค่หน่วยเดียวจ้ะ ก็เลยว่าจะตอนกิ่งนางตรงนี้ให้นางแตกกิ่งใหม่เยอะๆนี่กำลังแตกมาสองยอดนี่ ยอดข้างบนนางยาวไปสูงไป เมตรกว่าแล้วนางน่าจะเลี้ยงไม่ถึง ตัดยอดไปเสียบกิ่งอื่นขยายเนาะขยายต้นไปอีกต้นหนึ่งแล้วก็ ตอนกิ่งไปต้นที่สองแล้วอันนี้ก็จะแตกยอดใหม่อีกสอง ดีกว่าเนาะ